เมื่อ รัฐบาลเนี่ยนะ ได้จัดเงินกองทุน เริ่มตั้งแต่กรอ แล้วก็กยศเนี่ยในเมื่อประชาชนยังขาดเงินทองที่จะดูแลเรื่องการพัฒนาตนเองทางด้านการศึกษาเนี่ยรัฐบาลก็จำเป็นก็เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีนะทุกคนเนี่ยคนจะต้องสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยจ้ะ นักเรียนทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาส อย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ตนเองจะต้องมีเนี่ย ก็คือความซื่อสัตย์ นะความกตัญญู นะเพราะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าเราขาดทุนก้อนนี้จากรัฐบาลแล้วเนี่ย นะโอกาสทางการศึกษาเราก็จะด้อยลงไป โอกาสที่คนรุ่นหลังหรือเยาวชนรุ่นหลังเนี่ย เราจะได้มีโอกาสกู้ยืมเงินเนี่ยมันก็อาจจะหมดไปด้วยเพราะว่า มันไม่มีเงินหรอกที่จะเติมลงไป ถ้าหากว่าเราให้กองคลังเนี่ย นะเขา ช่วยจัดการ นะหักจากเงินเดือนเนี่ยนะ มันจะทำให้ให้ ให้วินัยในการใช้เงินเนี่ยมันดีขึ้นมานะคนเราเนี่ยถ้าเรา มีเงินเท่าไหร่แล้วแล้วเราก็ ไม่ได้ใช้หนี้ก่อนเนี่ยมันก็จะนึกว่ามีมากก็ อาจจะไปซื้อข้าวซื้อของไปท่องเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่ไปก็หมดไปอีกแล้วก็ผัดวันประกันพรุ่งไปนะว่าเปลี่ยนไม่เดือนหน้าก็ใช้เดือนหน้าก็ใช้ต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้คนเนี่ยมันกลายเป็นคนขาดวินัย ในการบริหารการจัดการเรื่องราวให้กับตนเองด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะฮะเข้าสู่ระบบซะ ทางมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะผม คิดว่าเมื่อสองปีที่แล้วหรือไงเนี่ย เนี่ยเมื่อทราบเรื่องนี้เข้าเนี่ยว่าไม่ คนบาง กลุ่มบางพวก ไม่ได้ จัดการใช้หนี้ให้กยศเนี่ยก็ได้เรียกมาพบนะแล้วทำความตกลงกัน นะว่าจะต้องชดใช้หนี้ไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นตัวอย่างที่ดี ในมหาลัยเราไม่ควรนะที่จะแสดงนะคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้ให้มันบกพร่องไป นะแล้วมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีด้วยกับนิสิตนะที่ จะเข้าโครงการกู้ยืมเงินจากกยศมาใช้ในการศึกษาต่อไปด้วยเนี่ยถ้าหากว่าคนใดก็ตามเนี่ย นะที่กู้ยืมเงินมาศึกษาจบแล้วมาทำงานอยู่ในมหาลัยแล้วเนี่ย ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคืนเงินให้กับกยศเนี่ย นะมหาลัยก็ต้องจัดการ นะไปปล่อยไว้ไม่ได้ นะบอกแต่แต่มหาลัยจะถือว่าโอเคไม่ใช่เรื่องของมหาลัยเป็นเรื่องของกยศที่ต้องติดตามนะผมก็คิดว่าไม่ถูกเมื่อกองทุนไม่มีเงิน เพียงพอแล้วเนี่ยปัญหาก็จะตกกับคนในชาติเลยคราวนี้เยาวชนในวันข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่มีโอกาส ที่จะ กู้ยืมเงินนะมาร่ำเรียนได้นะครับต่อไปอาชีพก็ไม่มั่นคงไม่ดีโอกาสในการทำงานก็น้อยลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็กระทบต่อเศรษฐกิจ มันกระทบต่อการพัฒนาสังคมในท้ายสุดเนี่ยมันกระทบอนาคตของประเทศชาติด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานเนี่ยต้องตระหนักตรงนี้และต้องช่วย นะการขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยให้มันให้กยศเขา นั้นได้รับเงินคืนให้โอกาสกับเด็กในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ